สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันเสาร์สบายๆวันนี้ เจนมีข้อมูลข่าวสารและมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนที่ออกมาให้กำลังใจพวกเราและรวบรวมมาอยู่ในข่าวนี้ แหล่งที่มาของข่าวในวันนี้มาจากสยาม Blockchain เขาได้ให้หัวข้อข่าวแบบนี้ว่า ราคา Bitcoin พุ่งเหนือ 20,000 ดอลลาร์ แม้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อจะสูงสุดในรอบ 20 ปี สิ่งนี้บอกถึงอะไร หลักๆเลยผู้เชี่ยวชาญออกมาให้ความคิดเห็นต่างๆมากมาย แต่ความคิดเห็นนั้นมีอยู่หนึ่งข้อคิดเห็นที่เห็นตรงกันว่า ส่วนใหญ่แล้วที่ Bitcoin ยังไม่พัง แค่ชะลอตัวอยู่ เพราะว่านักลงทุนรายใหญ่ส่วนมากเขาจะคาดการณ์ตัวเลขเงินเฟ้อและสถานการณ์อื่นๆที่ส่งผลกระทบต่อ Crypto โดยตรง แล้วนักลงทุนเหล่านั้นเขาจะตั้งราคาซื้อขายไว้ล่วงหน้าเสมอเพื่อป้องกันความเสี่ยงนั่นเอง อันนี้คือหลักๆที่ผู้เชี่ยวชาญพูดตรงกันนะคะ 2. ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่คิดเห็นตรงกันอีกหนึ่งข้อแล้วเป็นข้อแนะนำให้กับคนที่อยู่ในวงการ Crypto ว่า ราคา Bitcoin จะลงอีกก่อนกลับตัวขึ้นไปในอนาคตแบบยาวๆ ย้ำนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำว่าราคา Bitcoin จะลงอีกครั้งก่อนกลับตัวขึ้นแบบยาวๆในอนาคต ข้อคิดเห็นหรือมุมมองต่างๆของผู้เชี่ยวชาญเป็นแค่คำแนะนำ เป็นแค่ชี้ช่องให้เห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์แบบนี้เท่านั้น แต่ไม่มีใครบังคับหรือให้ทุกคนลงทุนในรูปแบบต่างๆที่เขาชี้ให้เห็น เป็นเพียงข่าวมานำเสนอให้เพื่อนๆเห็นว่ามุมมองหรือการลงทุนต่างๆ มันเป็นในลักษณะแบบไหนในช่วงเหตุการณ์แบบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดอยากให้เพื่อนๆศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองอย่างดีที่สุด แล้วติดตามสถานการณ์ข่าวสารอย่างใกล้ชิดจากแหล่งที่เพื่อนๆเชื่อถือได้ในทุกๆแหล่ง แล้วเอาทุกๆอย่างมากองไว้รวมกัน แล้วประเมินสถานการณ์ด้วยตัวของเราเอง จะดีที่สุดไม่ควรทำตามหรือฟังจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วตัดสินใจ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เราจะโชคดีไปด้วยกัน ขอให้เพื่อนๆโชคดีในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบ ทำมันให้เต็มที่ที่สุด เจนเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ